ตรงน้ำที่มันรั่วค่ะ ข้างบนน่ะมันเป็นอะไรเหรอคะ น่าจะไปได้อีกระยะหนึ่งใหญ่ๆ
ไม่ใหญ่ครับน่าจะเป็น3-4 ปีขึ้นเลยถ้า
สปริงเกิลก็คือยังใช้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราเอาออกแล้วเดี๋ยวเราทำใหม่
แต่มันควรได้ก่อนที่ลูกค้าจะก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ
โอเค งั้นตามนั้นเลยค่ะ ได้ สวัสดีค่ะ Pangwadeee วันนี้นะคะ วันนี้แป้งก็พาทุกคนมาอยู่ที่ออฟฟิศของ Amber ค่ะ ทีนี้เราก็คือผ่านไป EP ที่ 1 2 นี่ EP ที่3อะเนาะหลังจากผ่านมาทั้งหมด ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาจะ 5 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ก่อสร้างแล้วนะคะ นี่ตอนนี้ผู้รับเหมาก็คือเข้าแล้วมา เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ตอนนี้ก็คือเขาทำฝ้าเรียบร้อยแล้วพอแป้งอะเปลี่ยนฝ้าเนาะ เปลี่ยนฝ้าทำเป็นฝ้าเรียบนะคะ แล้วก็กั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องประชุมนะคะ ก็จะกั้นแล้วก็จะเป็นประตูเลื่อน อย่างนี้ อ่ะเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นบูธ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธรับแขกนะคะ แล้วโซนด้านในก็จะเป็นในส่วนของโซนทีมงานและนะคะ ความชอบของดีไซน์ที่นี่ก็คือความโค้งอย่างเงี้ยนึกออกปะ เนี่ยพอความโค้งมันทำให้ออฟฟิศอะดูมีอะไรมันดูสวยขึ้น แล้วเราก็จะเล่นเป็นสีไม้เนาะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นแบบให้ดูนะคะ เข้ามาตรงนี้โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน hot desk นะคะสำหรับทีมเซลล์ใดๆเข้ามานั่งคนที่ไม่ค่อยได้แบบทำงานประจำในออฟฟิศอะไรเงี้ย แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่สำคัญมาก เนื่องจากทำออฟฟิศมาหลายออฟฟิศแล้ว ห้องนี้สำคัญจริงๆ ห้องนี้จะเป็นห้อง quiet room นะคะ ก็ถือเป็นห้องเงียบนั่นเอง คือใครที่เข้ามาในนี้ก็คือ ช่วยกรุณางดใช้เสียงนะคะ ถ้าใช้เสียงเชิญด้านนอกจ้า ก็จะแบบสำหรับคนที่ต้องการใช้สมาธิเนาะไม่อยากแบบ noise อะ ก็จะเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน back office ก็จะมีโต๊ะประจำเนี่ยโซนนี้จะเป็นโต๊ะประจำสำหรับคนที่เข้าออฟฟิศทุกวัน เช่นพวก ทีม HR ทีมบัญชีอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องอยู่ออฟฟิศตลอดก็จะให้เขาอยู่ที่นี่นะคะ มา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องผู้บริหารนะคะก็มันแอบกว้างเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นห้องผู้บริหารใดๆ ซ้ายมือจ้าก็จะเป็นล็อกเกอร์ของทีมงานเนื่องจากว่าเรามี hot desk ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะต้องมีล็อกเกอร์ไว้เก็บของเวลาแบบทีมงานเอาของส่วนตัวมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเป็นตู้ก็จะเป็นตู้หมุนที่สามารถเลื่อนได้จะได้เก็บของได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ห้องนี้คือห้องที่สำคัญที่สุดของชาวแอมเบอร์ค่ะ ก็คือห้องครัว <laughs> กว้างใหญ่มากนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะเดินน้ำเข้ามานะคะ ก็สามารถทำกับข้าวได้ใดๆ ก็เปิดหน้าต่างเอา อ่ะ นี่ก็คือ ออฟฟิศของชาวแอมเบอร์ค่ะ คิดว่าน่าจะเสร็จประมาณกลางเดือนมีนานะ possible เพราะว่างานเขาค่อนข้างเร็วเร็วมากเหมือนกันนะคะ อย่างพื้นเนี่ยแป้งไม่เปลี่ยน เพราะว่าเคยเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากเดิม แล้วก็อันนี้เขาเพิ่งปูให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วพอเราทำฝ้าแล้วเนี่ย มันก็ดูสวยขึ้นแหละ ก็ยอมจ่ายนิดนึง แล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์ใหม่นะคะ เขาเพิ่งติดให้ ถือว่าโชคดีมากนะคะ แล้วก็โซนนี้เห็นอันนั้นไหม ก็จะเป็นประตูของท่านประธานนะคะ <laughs> ประตูของเซฟนั่นเองนะคะสำหรับทะลุไปอีกฝั่งนึง ซึ่งอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นออฟฟิศของ Digital Setup เขาจะเป็นบริษัทของพี่หมิงเนาะ ก็อยากให้เขาวิ่งไปมาสองฝั่งได้นะคะ
นี่ถ่ายทัน
ตอนแรกนะคะ จะบอกว่าตอนแรกคือใดๆคือเราอะ ซีเรียสเรื่องระหว่างประตูจนถึงผนังโลโก้ใช่ปะซินแสให้เรา จะมีตัวเลขมาบอกคือเราเลือก 2.45 แต่ตอนแรกเขาอะทำมาจุดนี้ แล้วเรามาวัดมันไม่ตรง 2.45 ทางผู้รับเหมาก็เลยต้องขยับกำแพงออกไปค่ะ นี่ก็ขยับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้ประมาณนั้น 2.45 แล้วเรียบร้อยอะประมาณนี้เดี๋ยว เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง built-in เริ่มเข้า เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ เห็นเขาบอกว่าตอนแรกเขา plan ว่าเขาว่าจะเสร็จประมาณสิ้นเดือนกุมภาแต่ มีปัญหาเรื่องผู้รับเหมานิดหน่อย แต่เขาคิดว่าคงจะเสร็จตามที่commit ไว้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงมีความคืบหน้าแล้วเดี๋ยวแป้งพามาดูอีกทีนึงค่ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย